พี่สมปองวันนี้หญิงขออนุญาตเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็พาให้พี่พาชมนะคะ
ครับผม ครับผม
ที่นี่ทางพี่สมปองทำอะไรคะพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นเหมือนที่จอดรถนะครับให้เช่าครับผม
อ๋อที่จอดรถให้เช่าอ๋อแสดงว่า
ครับผม
คนที่จะมาเช่าก็คือจะเป็นบริเวณโดยรอบเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผมครับเป็นพวกอพาร์ตเมนต์พวกตึก
อ่าฮะ
แถวๆนั้นรอบ
อ๋อค่ะแล้วก็เลยคิดตัดสินใจก็คือสร้างอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
ๆครับ
พี่สมปองเคยเห็นปิงปองจากที่ไหนอะคะพี่
ก็ยูทูบกับ TikTok หรือไงเนี่ยครับ
YouTube TikTok
ครับผม
ดูในช่องของเฮียหรือช่องของหญิงคะ
ดูทั้งสองช่อง
<laughs> ดูทั้งสองช่องเลยแล้วได้ไปดูสินค้าจริงๆที่สีคิ้วกับที่รามอินทราบ้างยังคะ
ครับผม ไม่ได้ไปดูครับครับผม
อ๋อไม่ได้ไปดู
แต่ว่าดูคลิปเกือบเยอะอะครับ
เป็นปีเลยไหมคะ
ก็
หลายปี
ประมาณสัก4-5 เดือนก่อนที่จะตัดสินใจ
อ๋อ 4-5 เดือน อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้พี่แบบว่าตัดสินใจที่เลือกซื้อวัสดุของปิงปองอะคะ เพราะว่าพี่สมปองไม่เคยไปดูทั้งของจริงที่สีคิ้วแล้วก็ที่รามอินทราเลย
อืม ครับ ก็อันดับแรกคิดว่า
ค่ะ
สินค้าน่าจะ ดูแล้วเหมือนทีมช่างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผม พอจะไว้น่าจะไว้ใจได้มากกว่า
<laughs> น่าจะไว้ใจได้
ที่ช่างที่อื่นนะครับ
อ๋อแล้วสร้างเสร็จแล้วไว้ใจได้ไหมคะ
ครับผม ครับดีครับสวยครับ
<laughs> ค่ะโอเคนะหญิงขออนุญาตให้พี่สมปองวันนี้พาหญิงไปดูหน่อยนะคะเป็นไกด์หญิงนิดนึงค่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูง
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเชิญค่ะ
ครับผม
แล้วตอนแรกพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนดินหมดเลยแล้วเราก็มาเทปูน
แต่ก่อนใช่ครับ
ค่ะ
ก่อนเป็นบ้านเก่าแล้วก็
อืม
รื้อหมดแล้วก็ถมสูงเพราะว่าแถวนี้จะต่ำกว่าน้ำเว
อือหือ
ลาหน้าน้ำน้ำจะท่วม
ท่วมด้วยเหรอคะ
ก็เลยครับผม
เพราะว่าเห็นว่าเหมือนตรงข้างๆเขาก็อันนี้ของพี่เพิ่งมากันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับนี่ช่างแมน
อ๋อ
ดูแลให้หมดเลย
อ๋อดูแลให้หมดเลยแต่หญิงว่า
ครับผม
location ดีนะพี่ ติดรถไฟฟ้าเลยมีรถไฟฟ้าอันนี้เป็นสายสีอะไรคะ
ครับครับ สายสีเขียวครับ
อ๋อสายสีเขียว
ครับผม
เออสะดวกดีอ่ะโอเคได้ค่ะพี่เชิญค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นชั้นเดียวยกสูง
ครับผม
บันได เดินขึ้นไปเอ้ยน่าอยู่อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงที่ใช้พื้นเหมือนกันใช่ไหมคะปิงปอง
ตอนนี้ก็เป็นส่วนของระเบียง ครับผม เป็นผนัง
แล้วก็ปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
หน้ากว้างของระเบียงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่
3.5 คูณ 2.5
อ๋อ3.5คูณ2.5แล้วก็มีตรงนี้ยื่นออกมา
ครับผม ครับผม
เป็นสีขาว ผนังเป็นลายไม้โอ้โห
ครับ
อันนี้ใครเป็นคนออกแบบคะพวกแบบว่า แปลนผังระเบียงอย่างนี้ภายในห้องแบบนี้
ผังก็วางไว้คร่าวๆแล้วก็ให้ช่างแมนช่วยดูให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะอ่าฮะ
วางเป็นสี่เหลี่ยมไว้เฉย
ได้ วางเป็นสี่เหลี่ยมไว้ค่ะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นโถงในอนาคตพี่จะวางทีวีไว้ตรงไหนคะเนี่ย
ครับผมไปโถ ก็อาจจะประมาณแถวๆนี้นะครับ
อ๋อวางแถวนี้
ตรงนี้ก็จะทำเป็นครัวเล็ก
แสดงว่าก็เหมือนเป็นโต๊ะกินข้าวอะไรเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับผม
ประกอบอาหารจริงๆอยู่ตรงไหนข้างล่าง
ก็ทำอาจจะทำข้างบนเนี่ยแหละครับแต่ว่าเพราะปกติแม่บ้านก็แกงถุงอะไรเงี้ย ไม่อาจจะไม่ได้ทำเองเยอะขนาดนั้น
<laughs> ยุคประหยัด
ถ้าเอาเองเยอะก็อาจจะไปข้างล่าง
<laughs> อ๋อค่ะอ่าฮะ
ส่วนใหญ่เขาคงน่าจะอุ่นนะครับ
อ๋อก็จะอุ่นเอาตรงนี้โอ้ก็โอเคนะกระทัดรัดเป็นสัดเป็นส่วนหญิงว่าคอนเซปต์ที่นี่จะคล้ายๆกับเหมือนที่บ้านตัวอย่างรามอินทราเลยแต่ว่าค่อนข้างใหญ่กว่าที่เนี่ยอ่าฮะค่ะขออนุญาตนะคะหญิงขอเข้าไปดูในห้องนิดนึงค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม ห้องนี้แล้วกันห้องนี้
ได้ค่ะ
น่าจะอยู่กัน
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะขนาดห้อง
ครับผม
ในห้องนี้จะมีสองห้องนอน
ครับจะไปสองห้องนอน
หนึ่งโถงหนึ่งห้องน้ำค่ะห้องนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
4 เมตร
ค่ะ
ตรงนี้3.5
3.5อ่าฮะ
ครับผม
สี่ตรงนี้ก็คือ4 เมตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เสาก็อยู่ตั้งแต่ช่วงรับตรงช่วง4 เมตรจนถึงตรงนี้ได้เลยตรงนั้นก็คือไม่ต้องมีคานแปรเหล็ก
ครับผม ครับผม
รับหลังคาแล้ว
ครับ
อ่าฮะค่ะตรงนี้ใครอยู่คะเนี่ยแอบถาม
ตรงนี้อนาคตจะเป็นน่าจะเป็นห้องลูกครับ
อ๋อแต่หญิงว่า location ดีนะเนี่ยเห็นน้ำ
ครับ
มีวิวรถไฟฟ้า
มีไฟฟ้าวิ่งพอดี
อ่าฮะ ค่ะ น่ะเห็นไหมท่านผู้ชมดูสิรถไฟฟ้าผ่านแล้วก็ได้เห็นวิว หญิงว่าตรงเนี้ยวิวดีแล้วเสียงก็ไม่ดัง แสดงว่าอ๋อพี่ตรงนี้มันเป็นจุดพัก ดอกตรงนี้ใช่ไหมคะ
สถานีครับผม
อืม
สถานีตรงนี้เลย
อ๋อสถานีตรงนี้เลยอ่าฮะโอเค location ดีหญิงว่าตะกี้หญิงว่า ลมน่าจะโกกนะช่วงเย็น
ครับเวลามีลมลมแรงอยู่ครับ
ๆลมแรงเลยเหรออ่าฮะโอเคแต่ก็ทำเป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลย ค่ะอ่านี่ก็จะใช้ตัวผนังเป็นสีขาวช่างเขาก็เวลาเขาจะติดตั้งผนังเขาก็จะติดหมดทั้งแถบเลยใช่ไหมคะแล้วก็มาตัดเอาแล้วก็ใช้เฟรมค่ะ
ครับผม เอามาเจาะ
ใช้เฟรมปิดแล้วก็ติดวงกบอีกทีหนึ่งให้เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ตัว หน้าต่างไปซื้อที่ไหนคะหรือว่าสั่ง
หน้าต่างจะเป็นช่างแถวๆเนี้ยครับ
อืมเป็นร้านอลูมิเนียมปะคะ
ช่างกระจก ร้านอลูมิเนียม
หญิงว่าทำไมมันแข็งแรงเพราะว่า
ครับ
ที่ ออฟฟิศที่รามอินทราค่ะไปซื้อจากร้าน พวกวัสดุก่อสร้างอะไรก็จะแบบว่าบางๆหน่อยเพราะมันเป็นสำเร็จ
ครับผม ครับ
แต่นี่ดูท่าทางแข็งแรง
แต่นี้ก็ดูแน่นอยู่
ดูแน่นดูแน่นอ่าฮะค่ะก็โอเคนะคะแล้วก็ปูพื้นปูกระเบื้องเรียบร้อย ติดตั้งประตู อ่ะ
ครับ
ค่ะโอเคเชิญค่ะพี่ เดินออกมาก็จะเป็นตรงนี้เป็นห้องน้ำขออนุญาตนะคะอ๋อ
ครับ ครับผม
ห้องน้ำ อ๋อติดตรงนี้ บานกระทุ้งสองอันระบายอากาศนะคะติดเครื่องทำน้ำอุ่น ก๊อกน้ำสุขภัณฑ์ นะคะแล้วก็เจาะแขวนพวกซิงค์ล้างหน้ากระจกอะไรพวกนี้ได้เลย คอนเซปต์ออกประมาณว่าในห้องน้ำขาวๆสะอาดสะอาด อือหือ ค่ะพื้นที่ข้างบนมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ทั้งหมดอะค่ะ รวมระเบียงด้วย
อืม
ถ้าระเบียงตะกี้มันประมาณ 2.5 ใช่ไหมคะ
ครับ 2.5 ตรงนี้ประมาณ9คูณ6.5
ค่ะ 9คูณ6.5แล้วก็ใช้พื้นผนังหลังคาที่นี่ใช้เหล็กอยู่ที่ไซส์4คูณ4
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีสังเกตได้ว่าถ้าหากว่าใช้หลังคาที่มันตรงนี้มันมีความกว้างประมาณ4เมตรเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องมีตัวคานแปรเหล็กรับแล้ว ค่ะ หญิงว่าดีนะโอเคเลยอะคอนเซปต์แบบว่าสีขาวๆ clean ๆในห้องน้ำก็ขาวหมดอือหือค่ะนั้นหญิงรบกวนพี่พาไปดูข้างล่างหน่อยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ กระเบื้องเลือกเองไหมคะเนี่ย
กระเบื้องเลือกเองครับ
<laughs>
แฟนกับผมช่วยกันเลือก
พี่สมปองผนังอะเป็นลายใหม่นะ มันเป็นลายไม้แต่ว่ามันจะเป็นแบบเงาปกติมันจะเป็นแบบด้าน
ครับผม
พอเวลาเดินเข้ามาตะกี้เห็นมาแบบเออโอเคเลยสว่าง สวย ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรอตากล้องนิดนึง <laughs> อือฮึ โอเค ด้านล่างทางเจ้าของบ้านเขาก็ทำเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งไว้สำหรับในอนาคตในกรณีที่
ครับ
ทำอาหารหรือไม่ก็นั่ง
เดี๋ยวน่าจะมีเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้เนี่ยวางแต่ว่าของยังไม่ได้จัด
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้จัดอะฮะแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้อง
ครับผม
แล้วพวกนี้เลยอะฮะช่างของเราก็ทำให้เบ็ดเสร็จอะค่ะเสร็จสรรพเลยตั้งแต่ทำเทพื้นทำตอม่อทำคานนู่นนี่นั่นไปหมดเลยเริ่มทำตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนไหนคะพี่
ประมาณต้นกุมภา
ต้นกุมภาอ๋อ
เร็วมากครับ2-3 เดือน
<chuckles> ก็จริงๆถ้าหากว่าเราทำพวกฐานที่มันเป็นปูนเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหล็กก็แป๊บเดียวแล้วค่ะ
ครับ
พอของมาปุ๊บพวกพื้นผนังหลังคาก็ติดตั้งไม่นานอะฮะค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือให้ดูนิดนึงว่าตัวอันนี้มันจะเป็นตัวพื้น ของปิงปองที่มันจะเป็นฝ้าในตัวแล้วก็วางระยะห่างแปเนี่ยอยู่ที่ทุกๆ2เมตรได้เลยนะคะโอเค ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ครับเป็นห้องน้ำข้างล่างอีกห้องหนึ่ง
กรณีรับแขกเนาะ
ครับ
<chuckles> ขอดูนิดนึงค่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวห้องน้ำนะคะที่จะเชื่อมต่อจากด้านบนซึ่งด้านบนที่จะเป็นท่อ ท่อที่มันจะต้องเจาะทะลุของใช้พื้นนะคะ นะก็จะ เจาะแบบนั้นได้เลย อ๋อ ค่ะ ใช้ระยะเวลาในการสร้างก็เริ่มตั้งแต่ตอนช่วง กุมภา
ครับประมาณกุมภา
มีนาเมษาพฤษภาเฮ้อ3 เดือน
ครับเร็วมากครับ
ค่ะ เร็วมากอือฮะอ๋อโอเคอะพี่เจาะแอร์แล้วก็ให้เขาเอาคอยล์ร้อนวางไว้ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ ค่ะตะกี้ทางพี่สมปองบอกว่าเริ่มทำตั้งแต่ตอนช่วงกุมภา มีนาเมษา3 เดือนก็คือใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จเลยตั้งแต่ฐานรากนะคะจนถึงมุงหลังคาตอนนี้กำลังเก็บงานกันอยู่นะคะคือถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากไปดูสินค้าจริงๆไปดูที่สีคิ้วหรือว่าที่รามอินทราก็ได้แต่บางคนก็ชอบบอกว่าอยากมาดูที่สมุทรปราการอะไรเงี้ยหญิงแนะนำให้ไปดูที่รามอินทราดีกว่านะคะอ่าฮะ แต่ว่าจริงๆหญิงชอบคอนเซปต์ที่นี่นะคะเพราะว่าพื้นที่โล่งๆด้านล่างก็คือไว้แบบ
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ส่วนรวมส่วนข้างบนก็คือพักผ่อนเป็นส่วนตัวไปอือฮะค่ะใช้งบประมาณอยู่ที่เวลาสร้างประมาณกี่บาทคะพี่หมดเนี่ยโดยประมาณ
ครับ ครับผม ทั้งหมดนี่ประมาณตอนนี้ประมาณ2.6 ล้าน
2.6 ล้าน
ครับ
อือฮึ รวมหมดเลยรวมไฟรวม
รวมหมดเลย รวมรั้วถมดิน
อ๋อรวมรั้วด้วยถมดิน
ถมดิน
ค่ะ
เทพื้นทำอะไรหมดเลยครับผม
อืมอือฮึและไอ้ตรงนั้นก็คือเราจะทำเป็นพื้นที่ให้คน มาจอดรถ
ใช่ครับ
รายเดือน
เป็นรายเดือนครับ
อ๋อเป็นรายเดือนไปอือฮึดีนะคะ โอเคถ้าหากว่าท่านใดนะคะอย่างที่บอกว่าสนใจนะคะพื้นผนังหลังคาของปิงปองไปดูได้นะคะหรือว่าสามารถโทรสอบถามได้นะคะโอเคค่ะวันนี้รบกวนท่านพี่สมปองเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ